Facebook
อ่า
นะครับนะฮะมันก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ
มีเสื้อแบบนี้นะครับ
อืม
โอ้มันเหมาะมากที่ใส่แสดง
ครับ
มายากลใช่ไหมครับ ผมก็ให้หลานก็ติดต่อไปมี2แบบ นะฮะมี2แบบนะฮะราคาก็
อืม ครับ
ใกล้เคียงกันนะครับ880 180นะครับนะฮะ พอติดต่อไปเขาก็มี การสั่งซื้อเขานะครับในระบบของเขาอ่ะคือสั่งจ่ายไปแล้วเขาก็ติดต่อกลับมาว่า
อ่า
ชำระเงินเรียบร้อยนะว่าได้รับของแล้วของจะมาส่งใช่ไหมครับนะฮะให้ดำเนินการตามนี้ก็โอเคนะครับชำระเงินปลายทาง นะฮะพออีกประมาณสัก5 วันของก็มานะครับก็คือมาเมื่อวานซืนนี่เอง มาเมื่อวานซืนพอมาถึงปั๊บมา2กล่องนะครับมาเป็นกล่องมา2กล่องเลยนะฮะผมก็ถือมาให้ดู นะครับ
อันนี้คือช่วงที่เราสั่งซื้อเนี่ยเรามีการสั่งซื้อไปก็คือเขาก็ระบุมาตามจำนวนที่ระบุไปเราก็โอนเงินเข้าไปก่อนหรือว่ายังไง
ครับ ไม่ได้โอนเงินครับเก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางสั่งซื้อไปสองตัว
อันนี้เก็บเงินปลายทาง ครับสั่งซื้อไป2ตัวเก็บเงินปลายทาง นะฮะ
มีการซื้อไปวันไหนอะครับ
ซื้อไปประมาณ วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่เราซื้อ ที่จะโทรติดต่ออะไรก็ได้
อืม
นะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เลย
ผมก็ยังโพสต์ข้อความนะครับว่าที่ผมจะมาแจ้งความให้เขาดูเลย นะฮะว่าเนี่ยนะครับในที่เขาโปรโมทในนั้นนะครับผมก็โพสต์ให้ดูเลยครับเพื่อเตือนให้คนอื่นก็ได้รู้ว่าเสื้อ
สั่งซื้อไปเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกาค่ะ
12เหรอ
12 พฤศจิกา
อ๋อ 12 12
12
12 พฤศจิกาค่ะ
ไม่ใช่12พฤศจิกาใช่ไหมอ๋อ12พฤศจิกา
ก็คือประมาณ
บทเรียนนะครับผมก็ไม่ ได้อายเลยครับว่าถูกเขานะครับนะฮะหลอกมาแบบนี้เราก็ไม่คิดนะครับก็ไม่อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับโดนหลอกแบบนี้นะครับซึ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับนะฮะก็อย่าไปสนใจนะครับ สิ่งที่หลอกขายนะครับในนะฮะในโซเชียลนะครับการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับผมก็ว่านะครับให้ระมัดระวังนะครับทางที่ดีถ้าเข้ามาส่งของก็ ฉีกดูก่อนเลยนะครับฉีกดูก่อนก็เลยว่ามันถูกต้องดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยแล้วเราก็จ่ายเงินไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาโดยการชำระเงินปลายทาง นะครับแต่ว่าคุณภาพสินค้านะครับเมื่อดูแล้วมันไม่ตรงกัน นะฮะ
ป้ายตรง
นะครับป้ายตรงนี้ใช่ไหมฮะ ป้ายตรงไหมป้ายตรงครับแต่ว่า วัสดุนี่ไม่ใช่นะครับ
เขาบอกว่าเป็นวัสดุอะไร
เขาไม่ได้บอกว่าวัสดุอะไรครับเขาโปรโมทไว้แบบนี้เลยนะครับโปรโมทไว้แบบนี้เลยนะฮะ ถ้ามันคนละแบบกันนะฮะ ก็ซื้อไปสองตัวนะครับตัวนี้ก็แบบ